อ่าถอยแป๊บนึง อ่าโอเคพ่อสวัสดีครับ
สาธุสาธุ
วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมเอกชัยตรีโรจน์พร นางสาวภัควรันสายแววได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา คุณโยม เอกชัยตรีโรจน์พร คุณโยมภัควรันสายแววขอมีพารมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพารมัยเจริญด้วยโภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเธอ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
ติโย
วิวัจจันโตสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังเจเจเอา น้ำแต